ก้อยข้าวปุ้นครับ
ใส่ไปเบิดแล้วเนาะ
โอ้ บู๊ย
น้ำปลา สุกแล้ว เดี๋ยวนะ พริกใส่ก่อน
พริกครับ โอ้ ใส่หลายแท้ โอ้ เติมผักครับ
เดี๋ยวนะคะ
ก็สิมีผักหอมๆ นะครับ ผักสะระแหน่ มื้อนี้ก้อยข้าวปุ้นนะครับ มื้อนี้กินแต่เส้นนะครับ ตอนเที่ยงกินอันก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ก้อยข้าวปุ้นตอนแลงนะครับ ใส่
ต้องใช้สารภีสองอัน เพราะว่ามันเยอะ
เติมน้ำปลาแดกครับ นี่ โอ้โห
เพราะว่าชูรสน้ำปลาอีหยังพอได้ใส่ในอันน้ำต้มน้ำปลาร้า
ใส่อันชูรสน้ำปลานะครับ ก็ใส่น้ำปลาร้าแล้วนะครับ
ใส่ในเครื่องน้ำปลาร้า
เพราะว่าบ่ต้องใส่เครื่องปรุงเพิ่มหยังก็ได้ เพราะว่าส่วนมากแล้วเพิ่นจะผสมเรียบร้อยนะครับ ก้อยข้าวปุ้นนะครับนี่นะ
นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้าวคั่วใช่ไหม มะนาว
โอ้
โอ้ย เอาไปไกลๆ ได้ไหมวะ มะนาว มะนาว
มะนาวครับ คือใส่หลายแท้มะนาว
เดี๋ยวนะ ลูกจะหั่นหมูยอก่อน 2 นาที
ครับ ก้อยข้าวปุ้นนะครับมื้อนี้
คนแบบคนหน่อยพ่อ คนเข้ามาใส่อันนั้นใส่ข้าวคั่วนะ พอหรือยังข้าวคั่วใส่เลยหอม
แล้วเติมผักครับ หอมครับ
แตง
บักแตงครับ
แล้วก็เขาเรียก
หมูยอครับ หมูยอ
หอมหัวใหญ่
ใส่เบิดเลยครับ ก้อยรวมใส่ผักเลยบัดนี้ คนครับบัดนี้
ข้าวคั่วใส่ไหมอะ
พอแล้วข้าวคั่ว
ข้าวคั่วพอแล้วเหรอ
ใส่บ่อันนั้น
เอา
มะเขือเทศ
พ่อครัวชิมดูยัง ชิมดูสิ อร่อยหรือยัง ชิมก่อน พ่อครัวชิมก่อน เดี๋ยว เป็นไงรสชาติ เอาได้ใส่
ยังไม่นัวเท่าไหร่ เผ็ด
น้ำปลาร้า
มันใส่เยอะปลาร้าพอแล้ว ไม่คันตา
หมดละ
ตายังไม่หายเลยนี่ครับ เพราะว่ากินปลาร้า กินปลาร้านี่จะคันตานะครับ แต่ก็ชอบนะครับ
เดี๋ยวนะ
คันตาแล้วก็ทีนี้ก็ขยี้ขยี้แล้วตาเป็นแผลนะครับ
เอาข้าวคั่วใส่เนาะ
ไม่ใส่ก็ได้
พริกพอหรือยัง
พริกน่าจะพอแล้ว ก็จะได้เป็นอันก้อยข้าวปุ้นนี้ ผสมหลายอย่างนะครับ ต้องปรึกษาหารือกันซะก่อนว่าสิใส่แนวใดเด้ บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเนาะครับเนาะ แต่ถ้าเฮ็ดกินผู้เดียวนี่บ่ได้ถามไผดอกครับ
เผ็ดแล้วเหรอ
เผ็ดแล้วแหละ แต่ว่าแล้วแต่คนมักเผ็ดบ่เผ็ด
นัวหรือยัง เอาใส่น้ำปลาร้านัวหรือยัง
ใส่แล้วบ่ อ้าว
ชิมอีก นัวหรือยัง นัวแล้วปะ เอาอะไรใส่น้ำปลา
ก็แล้วแหละ
นัวแล้วนะ
โอ้ย เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
คงกินไม่หมดหรอกครับนี่ แล้วกินหลายคนครับ ไม่ใช่กินคนเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว เอาถ่ายตอนเทด้วยนะ ถ่ายได้ยัง
ต้องจับไว้นะครับ ต้องจับไว้เพราะว่ากลัวหก โอ้ จะแซ่บกว่าบาดนี้ โอ้ย ก้อยข้าวปุ้นนำกันนะครับ แซ่บๆ ครับ